내게 다가와 다가와.
余裕だ。
เออจะเก็บเป็นส้มตัวนั้นดีปะวะ เป็นไอ้นี่ด้วยยูจิมันชื่อว่าอะไรวะสุกุนะไอ้พระเอกอ่ะเฮ้ยมันต้องมีเอนโซก็เก่งนะสกิเอที่จะปรับใหม่อ่ะ ใช่ปะ อะไรนะ skill 3ล็อกโซ่ได้อ่ะเก่งเกิน หมดจัดอ่ะ ทำไมวันนี้คนดูน้อยจังเพิ่งขึ้นไลฟ์ครับผม
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ดูเรนโกโจอ่ะ ได้
そもそも無理な話だ。
เอา โกโจนี่ต้องเอาอยู่แล้วโกโจ สุดรู้ ให้บังให้หน่อยนอนๆ สวย จัดไปชุดใหญ่
行け、アレス。次元モンスターと
มาครับ
俺たちの次元の力の源は同じだ。
ฟาร์มฟาร์ม
まだわからないのか。
เปิด soft light ด้วยมาดิ พัดลมเย็นอ่ะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ลมเย็นเจี๊ยบ เปิดเลยนะครับ เปิดสุด ภาพสวยปิ๊งเฮ้ยนาตาย่าอุ้ยนาตาย่าไม่ส้มเบียคนเดียว เปิดบัตรอะไรนะ โอเคงั้นก็ตี 2แหละไป
余裕だ。
นี่ไง solo queue
行け、アレス。
อยู่ๆก็โผล่มาไงงง <laughs> เอเลนดอร์ท้อกับเอเลนดอร์ตอนนี้
弱者
ท้อกับเอเลนดอร์เลยคนแต้มแม่งเยอะกันชิบหาย เท่าเดิม 5,500 5,600ไม่ตังค์เหรอ ไม่รอด ตายหน่อยก็ไม่ได้ นายเขาเล่นง่ายกว่าเยอะไบรอนเข้าตอนไหนวะอยากได้ ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง ไม่น่ามี skin ที่กลางอาณาเขตได้ อันไหนอะ skin ไหนอะที่กลางอาณาเขต
俺たちの次元の
มือถือรุ่นไรภาพสวยจัง
は
iPhone 8 Plus ครับผม แต่ว่าปรับสุดทุกอย่างนะ
まだわからないのか。
soft light ก็เปิด soft light ด้วยนะครับผม ตึงๆอ่ะ soft light ตึงๆอ่ะมัน
An enemy has been defeated.
An ally どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ด้านบนเขาเรียกอะไรกัน แล้วก็คิรัวปรับใหม่ด้วยใช่ไหม รอใกล้สิ้นเดือนจะจัดคิรัวปรับใหม่ด้วยอันติมีไอ้นี่เหมือนทันจิโร่เท่อยู่ มีป้าย ตรึงอยู่
弱者が次元の力をコントロールするなんて
น่าสนใจจัด
無理な話だ。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
行け、アレス。
ดักแม่งเลยดักแม่งเลย
あの女二人はこんな数の次元モンスターもやっつけられないのか。余裕だ。
มาไหมเนี่ย นี่ตาย อย่างนี้โดนครับเวเลส ร้อยอย่างนี้โดนอย่างนี้โดน นาครไม่เล่นง่ายกว่า เอนดอยเหรอ ตกลง
は俺が引き継ぐ。
เฮ้ยลิงก็เจ็บอย่างนี้ได้บู
行け、
เฮ้ย
アレス。
เฮ้ย ลิงได้อะเนี่ย เพื่อนเชื่อกันดีเนาะ ทันไหมทันครับผมทันครับ
次元モンスターと次元の力の源は同じなの。
คิรัวปรับเอฟเฟกต์ใหม่ยังครับน่าจะยังนะรอ patch หรือว่ามาแล้ววะ ต้องรอ patch นะฮะรอ patch น่าจะยังไม่ patch เลย เฮ้ยดึงแล้ว อุ๊ย
アレス、みんなやっちまえ。
โอ้ยรอดกันหมดโอ้พิก3 my god ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
アレス。
โอ้ชาวไทย8วิ8วิ8วิ 8วิ8วิ
弱者が次元の力をコントロールするなんて
5 4 3 2 1
そもそも無理な話だ。余裕だ。
เฮ้ยลิงมาไปก่อน ลิงเข้าหลัง วู้ ปาดเฮ้ยปาดไม่ถึง เฮ้ยมีคนตาย ลิงไปไหนอะ ลิงนู่น ผมต้องปรับอันนี้ก่อน เฮ้ย
アレス。
アレス。
ไปครับลุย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  โอ้ยเฮ้ยมันจะอ่านชัด จะจัด dimension แต่ยิ่งข่าวชีวิตสุดไคเซนมา <laughs> เอาหมดเลยเอาหมดนะซื้อหมดซื้อหมด ซื้อหมดซื้ออุ้ยลิงมา
あの女二人
มาดิ ก็แค่พุ่งมาแค่นั้นก็เปลี่ยน
モンスターも片付けられない。
มันไม่มาว่ะ
これこそ俺の力にふさわしい。
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฟิกหมด โอ้ยไม่ก็อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโดดมาอย่างนี้ โดดมาอย่างนี้ก็สยองดิ โดดมาอย่างนี้ก็สยอง
よし。行け、アレス。
โกโจเป็นซีเนียล
กลับไปกันบ้านก่อน
อ๋อที่ยังมีบั๊กอยู่นะ <laughs> ที่บั๊กอยู่นะ
กลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยปิดดิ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 
これからこのエリアは俺が引き
ใช่ใช่
โจมตี
ฮึบ
余裕だ。
ฮึบอันติยัง มาดิมาดิ ฮึบฮึบฮึบนั่นแน่โดนหมดนะอย่างนี้ นี่ผมเล่นหมด ขี่ยานดิเมนชั่นเบรเกอร์รอ ไม่มีคนมาเคลียร์ด้วยโดนอย่างนี้โดนอย่างนี้ easy เลยดิ ตานี้ ใช่ไหม easy เลย
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
行け、アレス。弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理だ。
ซี่เลยเฮ้ยเอา dark เอา dark เอา dark ครับเอา dark
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
アレス。
ถ้าสมมติว่าจูจูสุไคเซนนี่มีแบบ
力にふさわしい。
collab กับนาคอสด้วยเป็นไงวะจะเป็นตัวอะไรวะ <laughs> จะเป็นตัวอะไรวะ <laughs> มันจะมีไหมไม่น่ามีหรอกมันจะหลายเรื่องเกินละนาคอสอะ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は
แล้วแพนด้าแพนด้าแพนด้าแบบ collab แพนด้าได้ไหม
まだわからない。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
วิลิง เนี่ย มึงยังดึงโดนกูอีกเนาะไอ้บ้า ลิงหายไปไหนอ่ะ ดูเลือดดูเลือดดูเลือด
行け、アレス。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดแล้วนะโดดแล้วนะโดดแล้วนะ เอาบูครับเอาบูเอาบู ยูตะยูตะ
行けアレス。
เฮ้ยนั่นโดนดึง ปาดอุ้ย
全てを凌駕。
This time I want you, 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 you.
อุ้ย เอาคอคิวไหม เฮ้ยไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย
アレス、
เอ๊บ
君がや
อุ้ย ตายวะเนี่ย ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย โทโดโทโด จริงๆผมก็ลืมชื่อตัวละคร ไปหลายตัวนะผมยังดูไม่จบไงจีสึไคเซ็นโอเคเกมนี้ผ่านได้ด้วยดีเลยไหนหนูพร้อมยังถ้าไม่พร้อมเดี๋ยวพี่ซีวีต่อนะเนี่ยอะไรนะ อะไรว่าเสียงไม่ได้ยินเลยเฮ้ย อ๋อโอเค จัดไป เฮ้ย MVP แบบง่ายๆโอ้เจอลิงระดับ75